โลกยานยนต์พังทลายลงไม่มีการแถลงข่าว ไม่มีการเปิดตัวที่ฉูดฉาดมีเพียงต้นแบบเพียงคันเดียวที่ทำให้ยักษ์ใหญ่แห่งวงการรถยนต์ไฟฟ้าทุกคันต้องตะลึง CEO ของ Koenigsegg เปิดผ้าคลุมเครื่องยนต์สสารมืด ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่เบาและทรงพลังให้ความรู้สึกเหมือนถูกเขียนขึ้นใหม่หมด ห้องประชุมของ Tesla BYD และ Porsche เงียบงันไปชั่วข้ามคืนไม่ใช่เพราะเป็นเครื่องยนต์อีกตัวหนึ่งแต่เพราะมันไม่ใช่เครื่องยนต์ แต่มันคืออาวุธต่างหาก อัตราเร่งดุจจรวดเพียงเศษเสี้ยวของน้ำหนักแล้ว ภายในปี 2025 ล่ะ รถซูเปอร์คาร์ไฟฟ้าทุกคันบนโลกอาจต้องถูกกลืนกินฝุ่นไปผู้เชี่ยวชาญในวงการไม่ได้พูดถึงนวัตกรรมกันอีกต่อไปแล้ว พวกเขาเรียกมันว่าแผ่นดินไหวยานยนต์แล้วตัวเลขเบื้องหลังล่ะ ถ้าคุณคิดว่านี่เป็นการโฆษณาเกินจริงคุณก็ล้าหลังไปแล้ว นี่ไม่ใช่ก้าวไปข้างหน้า แต่มันคือก้าวกระโดดที่อาจพลิกโฉมอุตสาหกรรมนี้ไปอย่างสิ้นเชิง จากโรงรถเล็กๆในสวีเดนสู่เครื่องยนต์ที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้วันนี้เราจะมาเปิดเผยเครื่องยนต์สสารมืดความลับวิทยาศาสตร์ของมัน และสาเหตุที่บริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่ถึงกับต้องเสียเหงื่อกันยกใหญ่ รัดเข็มขัดนิรภัยให้แน่น เมื่อชมวิดีโอนี้จบคุณจะเข้าใจว่าทำไมรถสี่ล้อถึงไม่ให้ความรู้สึกเหมือนเดิมอีกต่อไป และใช่ถ้าความเร็วอันตราย และวิศวกรรมอันน่าทึ่งทำให้หัวใจคุณเต้นแรงกดปุ่มไลค์กดติดตามได้เลย รับรองว่าคุณจะไม่อยากกระพริบตาเมื่อได้ยินเรื่องราวจริงๆ การประกาศครั้งนี้ไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนงานแถลงข่าวเลย รู้สึกเหมือนระเบิดวินาทีหนึ่งแสงไฟสว่างจ้าผู้ชมพึมพำอย่างสุภาพวินาที ต่อมาคริสเตียน ฟอน เคอนิกเซกเดินขึ้นเวทีพร้อมรอยยิ้มเคียงข้างบางสิ่งที่เล็กพอจะถือไว้ใต้แขนข้างหนึ่ง แต่ทรงพลังพอที่จะเขียนทุกสิ่ง ที่วิศวกรคิดว่าพวกเขารู้เกี่ยวกับการแสดงขึ้นมาใหม่ เขาเรียกมันว่าเครื่องยนต์สสารมืดคำสัญญาหน้าเหรอที่จะเหนือกว่าซูเปอร์คาร์ไฟฟ้าทุกคันบนโลกภายในปี 2025 ไม่ใช่จะทัดเทียมกับพวกเขาแต่เหนือกว่าพวกเขา นี่ไม่ใช่คำกล่าวที่พูดเล่นๆ โดยเฉพาะเมื่อชื่ออย่าง Tesla Plaid Porsche Taycan Turbo S และ BYD ยังวงกลายเป็นข่าวใหญ่เสียงกระซิบกระซาบดังไปทั่วฝูงชนพลิกโฉมวงการ แผ่นดินไหวบางคนกอดอกต่างคนต่างสงสัย รอคอยที่จะได้เห็นว่าความฉลาดหรือความมองอาจมาถึงแล้ว แต่สำหรับผู้ที่รู้จัก Koenigsegg แล้วความสงสัยไม่เคยเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่าเลย ย้อนกลับไปในปี 1994 คริสเตียน อายุเพียง 22 ปีกำลังซ่อมรถในโรงรถเล็กๆ แห่งหนึ่งในสวีเดน ขณะเดียวกันก็ฝันถึงความเร็วที่คนอื่นมองว่าเป็นไปไม่ได้ ผลงานชิ้นแรกของเขาคือ 448S ซึ่งทำลายสถิติในปี 2002 กลายเป็นเครื่องยนต์ที่ทรงพลังที่สุดในโลก ในขณะนั้นตัวถังแบบโมโนคอกคาร์บอนไฟเบอร์ เขาเป็นผู้บุกเบิกมัน เทคโนโลยีวาล์วอิสระงั้นเหรอ เขาเลิกใช้เพลาลูกเบี้ยวก่อนที่ใครจะคิดระบบไฮบริดขับเคลื่อนตรงนั้นเหรอ มีอยู่บนโต๊ะแล้วก่อนที่ผู้ผลิตส่วนใหญ่ จะสะกดคำนี้ได้เสียอีก DNA ของ Koenigsegg มุ่งหมายที่จะลบคำว่าเป็นไปไม่ได้ออกไปเสมอ สสารมืด นี่คือการแกว่งที่กล้าหาญที่สุด เท่าที่เคยมีมาชื่อของมันเองก็มีน้ำหนัก ในฟิสิกส์สสารมืดมองไม่เห็นแต่มีอิทธิพล ต่อจักรวาลด้วยแรงโน้มถ่วง มอเตอร์ของ Koenigsegg ก็เหมือนกันกระทัดรัด พอที่จะรองรับแต่ให้แรงบิด ที่ทำให้มอเตอร์ EV ที่ทันสมัยที่สุดดูเชื่องช้า ดีไซน์น้ำหนักเบาที่สร้างด้วยวัสดุเกรดเดียวกับที่ใช้ในอุตสาหกรรมการบินและอวกาศ แต่ดูจากเอกสารแล้วกลับดูราวกับสัตว์ประหลาด ไม่มีชุดแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ไม่มีชุดเกียร์ที่ยาวเหยียด มีเพียงสมรรถนะที่ดิบและเข้มข้น ความหนาแน่นของกำลังแรงบิดต่อกิโลกรัมทำลายความคาดหวังของอุตสาหกรรม และผู้ชมก็สัมผัสได้ถึงมัน ดวงตาเบิกกว้างวางโทรศัพท์ลงคุณสัมผัสได้ถึงความตึงเครียด รับรู้ได้ว่านี่ไม่ใช่การอัปเกรด ไฮเปอร์คาร์แต่นี่คือภัยคุกคาม โดยตรงต่อกระบวนการผลิตรถยนต์ จากบนเวทีมีสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธ ไม่ได้ Koenigsegg ไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันรถยนต์ไฟฟ้าแต่เขากำลังเขียนมันขึ้นมาใหม่ วิศวกรหนึ่งในแถวหน้าพึมพำว่า น้อยแต่มาก เครื่องยนต์สสารมืดให้คำมั่นสัญญาว่าจะมีอัตราเร่งดุจจรวดแรงบิด ที่แทบจะทันทีและสมรรถนะที่แม้แต่ Tesla ก็เทียบไม่ได้ความสง่างามของมอเตอร์นี้แฝงไว้ด้วยความอันตรายขนาดกระทัดรัดมองไม่เห็น และมีประสิทธิภาพอย่างโหดเหี้ยม ไทเทเนียมและคาร์บอนคอมโพสิตเกรดอากาศยานทำให้มีน้ำหนักเบาราวกับขนนก ขณะที่โรเตอร์แกนกลวงหมุน ด้วยความเร็วที่สามารถทำลายวัสดุธรรมดาได้พลังที่แผ่วเบา แต่ทรงพลังเหนือทุกมาตรวัด ผู้ชมสามารถสัมผัสได้ถึงความหมายที่แท้จริง ยักษ์ใหญ่ยานยนต์ทุกรายไม่ว่าจะเป็น Tesla พอร์ช บิตต่างเข้าใจในทันทีว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นห่วงโซ่อุปทานโรงงานผลิตแบตเตอรี่ และการลงทุนมหาศาลของรถยนต์ไฟฟ้าล้วนตกอยู่ในความเสี่ยงคริสเตียน ไม่ได้แค่เปิดตัวรถยนต์เท่านั้น แต่เขายังสร้างภัยคุกคามครั้งใหญ่ ให้กับอุตสาหกรรมทั้งหมดอีกด้วย เจตนาของ Koenigsegg นั้นชัดเจนนี่ไม่ใช่เพื่ออวดอ้างในโรงรถของนักสะสมแต่นี่คือข้อความถึงเหล่ายักษ์ใหญ่แห่งวงการยานยนต์ ประสิทธิภาพอาจเบากว่าเร็วกว่า และมีประสิทธิภาพมากขึ้น กระบวนทัศน์การออกแบบทั้งหมด อาจเปลี่ยนแปลงไปห้องโดยสารอาจพัฒนาไปข้างหน้า ยานพาหนะอาจมีน้ำหนักลดลงหลายร้อยกิโลกรัม ระยะทางวิ่งอาจเพิ่มขึ้นได้ โดยไม่ต้องเพิ่มกิโลวัตต์ชั่วโมงแม้แต่น้อยแต่ความตื่นเต้น ไม่ได้มีแค่เรื่องเทคนิคเท่านั้น เรื่องราวที่เล่าขานนั้นโอบล้อมไว้รอยยิ้มของคริสเตียนฝูงชนที่กระซิบกระซาบ เครื่องจักรจิ๋วแต่ทรงพลังทั้งหมดนี้ทำให้ทุกคนตื่นเต้น คุณไม่ได้แค่ดูการเปิดเผย แต่คุณรู้สึกถึงการบิดเบือนประวัติศาสตร์ วิศวกรจะย้อนวิศวกรรมนักยุทธศาสตร์ จะคำนวณใหม่ และนักลงทุนจะตื่นตระหนกเพราะสสารมืดไม่ได้เป็นแค่เครื่องยนต์ แต่มันเป็นผู้แหกกฎเป็นผู้เปลี่ยนกระบวนทัศน์และเป็นคำเตือน ยุคของรถยนต์ไฟฟ้าแบบเดิม และแบตเตอรี่ขนาดใหญ่กำลังเผชิญหน้ากับผู้ท้าชิงตัวจริงรายแรก และความตกตะลึงที่แท้จริงล่ะ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นเครื่องยนต์สสารมืดไม่ได้เป็นแค่มอเตอร์ มันคือฟิสิกส์ที่พลิกกลับด้าน ลืมทุกสิ่งที่คุณรู้เกี่ยวกับระบบส่งกำลังของรถยนต์ไฟฟ้าไปได้เลยรถยนต์ส่วนใหญ่ใช้มอเตอร์ฟลักซ์แบบเรเดียลซึ่งสนามแม่เหล็กจะหมุนออกด้านนอกเหมือนวงล้อ Koenigsegg โยนมันทิ้งไปนอกหน้าต่างสสารมืด ใช้สถาปัตยกรรมฟลักซ์ตามแนวแกน สนามแม่เหล็กจะไหลไปตามแกนไม่ใช่ตามแนวรัศมีก่อให้เกิดแพ็กเกจที่เพรียวบางกว่าหนาแน่นกว่า และทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ ปริมาตรน้อยลงแรงขึ้นแรงบิดต่อกิโลกรัมสูงจนรู้สึกเหมือนเครื่องยนต์ V12 แต่เงียบฉับไวและดุดัน ไม่มีอาการหน่วง ไม่มีเสียงคำราม และไม่มีค่าน้ำมัน การระบายความร้อนคือจุดที่มอเตอร์ธรรมดาพังทลาย แต่สสารมืด ไม่ได้แค่เย็นลงเท่านั้น แต่ยังควบคุมความร้อนได้อีกด้วย Koenigsegg ได้หยิบยืมเทคนิคทางการบินและอวกาศมาจากเครื่องบินขับไล่โดยตรง ระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวแบบ micro channel ไหลผ่านตัวเรือนมอเตอร์ ช่วยรักษาอุณหภูมิให้คงที่แม้ภายใต้ภาระหนัก เมื่อรวมกับแบตเตอรี่แบบคายประจุสูง ที่สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้ภายในไม่กี่มิลลิวินาที คุณจะได้รับแรงบิดที่ฉับพลันจนร่างกายสัมผัสบอกก่อนที่จิตใจจะรับรู้การเคลื่อนไหว ผู้ขับขี่ต่างบอกว่าให้ความรู้สึกเหมือนการระเบิดที่ถูกควบคุมได้มากกว่าการเร่งความเร็วเสียอีกการเลือกวัสดุทุกครั้งล้วนบ่งบอกถึงความหลงใหล ไทเทเนียมสำหรับยึดรับแรงดึงสูง โลหะผสมแมกนีเซียมเพื่อเสริมความแข็งแรงให้กับสเตเตอร์โรเตอร์คาร์บอนแบบแกนกลวงหมุน ด้วยความเร็วที่สามารถทำลายโลหะทั่วไปได้ แรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลาง ไม่เกี่ยวข้อง Koenigsegg ได้เรียนรู้บทเรียนจากล้อปฏิกิริยาในอวกาศ ซึ่งความล้มเหลวที่ 30,000 รอบต่อนาทีถือเป็นหายนะในกรณีนี้ความล้มเหลว ไม่ใช่ทางเลือกแต่มันถูกออกแบบให้พ้นจากมันไปแล้ว และยังมีเคล็ดลับที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปนั่นคือท่อระบายความร้อนที่ฝังอยู่ภายในโรเตอร์ เมื่อความเร็วถึง 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความไม่มีประสิทธิภาพใดๆ ก็จะกลายเป็นความร้อน ท่อเหล่านี้จะดูดอากาศออกปล่อยอากาศเข้าสู่กระแสลมที่ไหลผ่านใต้ท้องรถ และทำให้ทุกชิ้นส่วนทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพทุกกรัมมีค่าทุกกิโลวัตต์ถูกควบคุมอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่สิ้นเปลืองประสิทธิภาพการผ่าตัดล้วนๆผลลัพธ์สุดโหดจรวดที่ Tesla ก่อปัญหาทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 1.9 วินาทีสสารมืดหรือ 1.8 วินาทีเศษเสี้ยววินาทีนั้น ไม่ใช่แค่ตัวเลข มันเป็นความอัปยศต่อสาธารณะสำหรับรถยนต์ทุกคันบนท้องถนนระบบสันดาปภายในเหรอล้าสมัยไปแล้วก่อนที่จะเร่งเครื่อง Ferrari SF90 Bugatti Chiron Lamborghini Revuelto เครื่องจักรในตำนานทั้งหมดบดบังด้วยพลังอันเงียบงัน ชั่วพริบตาประสิทธิภาพ ไม่ใช่แค่โบนัสแต่มันเป็นส่วนหนึ่งของอาวุธ มอเตอร์ฟลักซ์แบบแกนจะกินไฟน้อยกว่าตามธรรมชาติ และระบบความร้อนของ Koenigsegg ช่วยลดการสูญเสียพลังงานในระดับจุลภาคอิเล็กตรอนทุกตัวจะถูกแปลงเป็นการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าระยะการทำงานจึงเพิ่มขึ้น ความร้อนอยู่ในระดับต่ำสุดประสิทธิภาพ ไม่เคยลดลงแม้เปิดใช้งานซ้ำหลายครั้ง ผลการทดสอบแสดงให้เห็นว่าสสารมืดมีประสิทธิภาพเหนือกว่าคู่แข่ง ในขณะที่ใช้พลังงานแบตเตอรี่น้อยลง 10-15% ลองนึกภาพว่าวิ่งแซงยูเซนโบลต์พร้อมกับสะพายเป้และเข้าเส้นชัยในสภาพที่สดชื่นกว่าเขา นั่นแหละคือสเกลที่เรากำลังพูดถึงมันมากกว่าแค่การเร่งความเร็วแต่มันคือความเหนือกว่า ผู้ขับขี่รายงานถึงความสงบที่แฝงไว้ด้วยความรุนแรงที่ซ่อนอยู่ภายในวิศวกรเรียกมันว่าการผ่าตัดนักวิเคราะห์เรียกมันว่าไม่จริง คู่แข่งต่างตื่นตระหนกนี่ไม่ใช่แค่มอเตอร์ใหม่ แต่มันคือสัญญาณเตือน Tesla พอร์ตบิดพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับกระบวนทัศน์การออกแบบที่ไม่คาดคิดมาก่อน มอเตอร์ที่เบากว่าเร็วกว่ามีประสิทธิภาพมากกว่า และทนความร้อนได้ดีเยี่ยม มอเตอร์ที่นิยามใหม่ถึงศักยภาพของระบบส่งกำลังไฟฟ้าทุกรายละเอียดล้วนผ่านการคำนวณอย่างพิถีพิถัน ไม่มีอะไรสูญเปล่าแล้วผลที่ตามมาล่ะ ใหญ่โตมโหฬารแบตเตอรี่เล็กลงและเบาลง อายุการใช้งานยาวนานขึ้นประสิทธิภาพสูงขึ้น แต่ใช้พลังงานน้อยลงห้องโดยสารสามารถออกแบบใหม่ได้ การกระจายน้ำหนักสมบูรณ์แบบรถยนต์ทั้งคันถูกออกแบบใหม่ในโลกของไฮเปอร์คาร์ความเร็วอย่างเดียว ไม่เพียงพออีกต่อไป คุณต้องไม่ย่อท้อแล้วกลไกสสารมืดล่ะ มันคือมาตรฐานใหม่ ฉับไวไร้ตัวตน และไม่อาจหยุดยั้งได้ อนาคตของระบบขับเคลื่อนมาถึงแล้ว แต่แรงบิด ยังไปได้ไกลแค่เอื้อมตัวเลข และความกังวลบอกเล่าเรื่องราวที่แท้จริงบนสนามแข่งรถต้นแบบไม่ได้วิ่งแค่ครั้งเดียว มันทำลายความคาดหวังความเร็วพุ่งทะลุ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิศวกรก็เตรียมพร้อมรับมือกับความร้อนที่พุ่งสูงขึ้นอย่างคุ้นเคย และความอ่อนล้าที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งก่อกวนรถยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูงทุกคันแต่มันไม่เกิดขึ้น 40 นาทีอันโหดร้ายที่เร่งเครื่องสุดกำลังทุกรอบเหมือนกับรอบแรกพลังดิบพุ่งพล่านอย่างไม่ปราณีอากาศสั่นสะเทือนด้วยเสียงคำรามดุจโลหะแรงบิดสั่นสะเทือนอย่างลึกซึ้งจนรู้สึกมีชีวิตชีวาสั่นสะเทือนผ่านตัวรถและเข้าไปในทุกเส้นประสาทของนักขับในการแข่งขันแบบตัวต่อตัวที่ปิดประตูเหล่าตำนานต่างพากันสั่นสะท้าน SF90 ของ Ferrari พุ่งทะยานเข้าโค้งอย่างไม่หยุดยั้งบูกติชีรอนต้นแบบแห่งความยิ่งใหญ่ของไฮเปอร์คาร์กลับไม่สามารถทะยานออกจากโค้งได้เร็วพอ Tesla Model S Plaid ซึ่งได้รับคำชมในเรื่องแรงบิดอันฉับไวกลับถูกทิ้งให้ไล่ตามเงามืด ระบบเบรกแบบ Regenerative รับมือกับแรง G ที่รุนแรงราวกับนักล่ากำลังล่าเหยื่อไม่มีการกระตุกไม่มีดราม่าไม่มีการประนีประนอมนักทดสอบก้าวออกมาด้วยอาการสั่นเทาผู้มากประสบการณ์ที่ทดสอบต้นแบบมากว่า3ทศวรรษพึมพำว่าแบบนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้เร็วและสงบพร้อมกันอีกคนประกาศว่านี่คือการวิ่งที่ราบรื่นเสถียรและเร็วที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาแม้แต่นักวิเคราะห์ประสิทธิภาพซึ่งมีความเคลือบแคลงสงสัยอย่างแรงกล้าก็ยังไม่มีข้อโต้แย้งใดๆเลยเรื่องนี้เกินกว่าขอบเขตของวิศวกรรมศาสตร์มันคือจุดแตกหักในความเป็นจริงเสียงกระซิบกระซาบแพร่กระจายวิศวกรคู่แข่งถูกทิ้งร้างตาเบิกกว้างจดบันทึกความคิดฝ่ายวิจัยและพัฒนาของ Tesla ก็เจาะลึกสิทธิบัตรมองหามุมมองใหม่ๆหรือเบาะแสใดๆที่จะนำมาใช้ประโยชน์บิดได้เปิดใช้งานชุดทดสอบมอเตอร์ความเร็วสูงอย่างเงียบๆแหล่งข่าวภายในฝ่ายสมรรถนะของบริษัทเผยว่าพวกเขากำลังวิศวกรรมย้อนกลับมอเตอร์แบบ modular ที่เบากว่าและได้แรงบันดาลใจจากสสารมืดที่เมืองสตุตการ์ดคณะกรรมการของปอร์เช่ได้ยกเลิกทุกอย่างเที่ยวบินฉุกเฉินการประชุมกลยุทธ์การตัดสินใจข้ามคืน 911 รถไฟฟ้าคันต่อไปของพวกเขาดูล้าสมัยอย่างกระทันหันก่อนจะถึงโชว์รูมตลาดการเงินสั่นคลอนกองทุนที่เน้นลิเธียมสูญเสียเงินหลายพันล้านในชั่วข้ามคืนนักลงทุนที่เดิมพันกับปัญหาการขาดแคลนแบตเตอรี่เห็นหลุมดำเปิดขึ้นแบบเรียลไทม์เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับรถยนต์อีกต่อไปนี่คือระบบกักเก็บพลังงานนั่นเองทำลายต้นทุนและความโดดเด่นล้วนถูกเขียนขึ้นใหม่โดยมอเตอร์ที่น้อยคนจะเข้าใจแต่ทุกคนกลับหวาดกลัวพาดหัวข่าวดังกึกก้องการแข่งขันแบตเตอรี่กำลังจะสิ้นสุดลงมันไม่ใช่กระแสโฆษณาเกินจริงสสารมืดได้ทำในสิ่งที่ยักษ์ใหญ่แบตเตอรี่ไล่ตามมานานหลายทศวรรษความเร็วทันทีโดยไม่ต้องมีชุดพลังงานขนาดใหญ่และหนักหน่วงย่อขนาดแบตเตอรี่ลง 30-40 โดยไม่ลดทอนประสิทธิภาพการทำงานชาร์จเร็วขึ้นอายุการใช้งานยาวนานขึ้นลดน้ำหนักรถได้หลายร้อยกิโลกรัมทุกการทดสอบยืนยันผลลัพธ์มวลน้อยลงประสิทธิภาพมากขึ้นความร้อนลดลงต้นทุนตามมาหลังจากเหตุการณ์ร้ายแรงระบบส่งกำลังที่สร้างขึ้นโดยใช้สถาปัตยกรรมสสารมืดอาจลดการผลิตลงได้ 25 หรือมากกว่านั้นนั่นไม่ใช่การเพิ่มขึ้นทีละน้อยมันเพียงพอที่จะทำให้ผู้ผลิตรถยนต์ที่เคลื่อนไหวช้าเกิดความไม่มั่นคงได้ภายในวัฏจักรการผลิตเพียงรอบเดียวอุตสาหกรรมเหมืองแร่แบตเตอรี่ซึ่งอยู่ภายใต้การตรวจสอบด้านจริยธรรมและความยั่งยืนอยู่แล้วกำลังเผชิญกับความจริงใหม่ความต้องการลิเธียมโคบอลต์และนิกเกิลที่ลดลงอาจกระตุ้นให้เกิดภาวะล้นตลาดราคาตกต่ำและการลงทุนที่หยุดชะงักสำหรับนักออกแบบแล้วมันคืออิสรภาพบรรจุภัณฑ์ขนาดใหญ่ที่ทหายไป ห้องโดยสารอาจได้รับการพัฒนาการกระจายน้ำหนักอาจสมบูรณ์แบบตัวถังที่เพรียวบางและไม่น่าเชื่อตอนนี้ สามารถรองรับมอเตอร์ที่มีขนาดเล็กกว่ากระเป๋าเดินทางขึ้นเครื่องได้ไฮเปอร์คาร์ที่เคยถูกมองว่าแปลกประหลาดกลับกลายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้สำหรับลูกค้าแล้ว มันคือความน่าหลงใหล ไม่ใช่วิวัฒนาการแต่เป็นการปฏิวัติไฮเปอร์ไฮบริด มีสมรรถนะที่ทนทานระดับการเผาไหม้แรงบิด ระดับไฟฟ้า และความคล่องตัวแบบเบาสบาย สมรรถนะเต็มเปี่ยมหลายชั่วโมงชาร์จเพียงไม่กี่นาทีเหนือกว่าทุกสภาพถนนแม้มีขนาดเล็กกว่า เฉียบคมกว่าและสวยงามกว่ารถยนต์ไฟฟ้าทุกคันในท้องตลาดอุตสาหกรรมยานยนต์ ไม่ได้แค่รู้สึกกดดันเท่านั้น มันไร้เสถียรภาพผู้เล่นรุ่นเก่าต่างกระจัดกระจายเกณฑ์ มาตรฐานที่มีอยู่ระบบส่งกำลังมาตรฐานทุกแบบ และแนวคิดเรื่องสมรรถนะทุกอย่างล้วนถูกคุกคาม Koenigsegg ไม่ใช่แค่การแข่งขันเท่านั้นแต่ยังกำลังเขียนกฎใหม่กำหนดยุคสมัยใหม่ ที่น้ำหนักความหนาแน่นของกำลัง และประสิทธิภาพมีความสำคัญมากกว่าขนาดของแบตเตอรี่หรือความจุของเครื่องยนต์ จากโรงรถในสวีเดนที่คริสเตียนฟอน Koenigsegg เริ่มต้นไปจนถึงสนามแข่ง และศูนย์วิจัย และพัฒนาทั่วโลกล้วนเป็นข้อความที่ชัดเจน สสารมืดไม่ใช่ต้นแบบแต่มันคือคำทำนายโลกของไฮเปอร์คาร์กำลังสั่นคลอน อุตสาหกรรม EV สร้างความตกตะลึง และแนวคิดเรื่องการเคลื่อนที่ก็ถูกนิยามใหม่ ทุกรอบล้วนพิสูจน์ให้เห็นทุกเสียงกระซิบล้วนยืนยัน นี่ไม่ใช่การเพิ่มขึ้นทีละน้อยมันคือแผ่นดินไหวจากรถยนต์ และแรงสั่นสะเทือนเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นคลื่นกระแทกไม่ได้คงอยู่แค่บนกระดาษ พวกมันกำลังทะลักเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริง การเปิดตัวครั้งแรกถูกเลือกอย่างระมัดระวัง โดยสงวนไว้สำหรับเครื่องราชกุฏภัณฑ์อันล้ำค่าของ Koenigsegg นั่นก็คือเครื่องเจสโคและเจเนเรอร์ซึ่งกำลังแตะต้องขีดจำกัดทางฟิสิกส์อยู่แล้ว แต่เสียงกระซิบนั้นดังจนหูดับ วิศวกรของ Tesla ถูกพบเห็นที่ศูนย์ทดสอบของ Koenigsegg มีรายงานว่าผู้บริหารของพอร์ชเรียกร้องให้มีการสาธิตเป็นการส่วนตัว BMW ยื่นจดสิทธิบัตรอย่างเงียบๆ ซึ่งสะท้อนสถาปัตยกรรมของสสารมืดอย่างน่าสงสัย ฝ่ายออกแบบของ Audi ได้เริ่มเจรจากับ Audi เพื่อพัฒนา e-tron รุ่นหรูหราที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ขนาดเล็กลง ซึ่งไม่ใช่แค่เครื่องยนต์แต่มันคืออาวุธที่มีความยืดหยุ่น Koenigsegg อ้างว่าสสารมืดสามารถทำงานด้วยเชื้อเพลิงชีวภาพ หรือไฮโดรเจนได้ โดยไม่สูญเสียขนาดที่กระทัดรัด หรือแรงบิดทันที สถาปัตยกรรมหนึ่งที่เจริญรุ่งเรืองในภูมิภาคที่ยังคงพึ่งพาเชื้อเพลิงเหลว ในขณะที่เป็นผู้นำในตลาดไฟฟ้าเต็มรูปแบบสะพานที่หาได้ยากข้ามสองโลกที่กำลังทำสงคราม ปัญหาอยู่ที่ต้นทุนการผลิตสสารมืดยังคงต้องใช้เครื่องจักรเฉพาะผ่านการกัดอย่างแม่นยำและผลิตเป็นชุดเล็กๆ แต่ประวัติศาสตร์กลับเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ที่ไม่ลดละ ไทเทเนียมและโลหะผสมที่ใช้ในอุตสาหกรรมการบินและอวกาศที่เคยมีความแปลกใหม่ กลับกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของสมาร์ทโฟน Koenigsegg มองเห็นอนาคตที่การประหยัดต่อขนาดจะผลักดันเทคโนโลยีนี้เข้าสู่รถยนต์นั่งส่วนบุคคลภายในหนึ่งทศวรรษ เมื่อเป็นเช่นนั้นอุตสาหกรรมรถยนต์จะไม่ต้องเผชิญกับคู่แข่งเพียงคนเดียว จะต้องเผชิญหน้ากับกฎเกณฑ์ใหม่ และผลกระทบจะยิ่งไปไกลกว่าแค่ถนน ระบบขับเคลื่อนน้ำหนักเบาพร้อมอัตราเร่งแบบจรวดและการสูญเสียความร้อนที่น้อยมาก คือสิ่งที่การบินระยะสั้น และการขนส่งทางทะเลความเร็วสูง ปรารถนาอย่างแท้จริง เครื่องบินทะเลไฟฟ้า ที่ไม่มีแบตเตอรี่สำรองขนาดเท่าอพาร์ตเมนต์ เรือยอชต์สุดหรูที่ลดการใช้เชื้อเพลิงลงครึ่งหนึ่ง พร้อมเพิ่มความเร็วเป็น2เท่า เครื่องยนต์แบบเดียวกันที่ช่วยให้เรือเจสโคเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 60 ไมล์ต่อชั่วโมง สามารถขับเคลื่อนเรือเฟอร์รี่ชายฝั่งหรือแท็กซี่ทางอากาศได้ผู้สนับสนุนต่างยกย่องว่านี่คือจอกศักดิ์สิทธิ์แห่งการขับเคลื่อน สำหรับพวกเขานี่ไม่ใช่วิวัฒนาการแต่มันคือการรีเซ็ตสสารมืด ช่วยแก้ปัญหาทั้งรถยนต์ไฟฟ้า และรถยนต์ไฟฟ้า รอก่อนผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าต่อสู้กับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ผู้ผลิตเครื่องยนต์สันดาปภายในต่อสู้กับเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ และระบบปล่อยไอเสีย สสารมืดผ่าทะลุทั้งสองอย่างด้วยความแม่นยำอย่างแม่นยำ นักวิจารณ์ต่างคาดเดาได้ว่า ต้องมานั่งเรียงแถวกัน Koenigsegg พวกเขาโต้แย้งว่าขึ้นชื่อเรื่องการขับบนดวงจันทร์ ที่ไม่เคยขยายใหญ่ เกินโรงรถสะสม แพงเกินไปหายากเกินไปพึ่งพาวัสดุ และเครื่องจักรมากเกินไปจนแทบไม่มีใครเลียนแบบได้ พวกเขาเห็นลูกเล่นไฮเปอร์คาร์ที่ถูกกำหนดไว้สำหรับบันทึกประวัติศาสตร์ ไม่ใช่การผลิตจำนวนมาก Koenigsegg โต้กลับการปรับขนาดไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน มันคือกลยุทธ์การเจรจาเงียบกำลังดำเนินอยู่กับบริษัทยักษ์ใหญ่ ด้านการผลิตทั่วเอเชีย และอเมริกาเหนือคำถามไม่ใช่ว่ามันจะทำได้หรือไม่ ใครจะทำได้ก่อนกันระหว่าง Koenigsegg กับคู่แข่ง ที่มีเงินทุนหนากว่าหากผลิตจำนวนมาก ผลที่ตามมาจะรุนแรงมากการถกเถียงเรื่อง EV กับไอซ์หรือสงครามที่ยืดเยื้อมานานนับทศวรรษก็กลายเป็นเรื่องไร้สาระ อุตสาหกรรมเปลี่ยนจุดเน้นจากประเภทเชื้อเพลิงมาเป็นความเชี่ยวชาญด้านวิศวกรรม การแข่งขันด้านระบบขับเคลื่อนเริ่มต้นขึ้น เมื่อเคมีและเชื้อเพลิงมีความสำคัญน้อยกว่าความละเอียดน้ำหนัก และความหนาแน่นของแรงบิดยักษ์ใหญ่กำลังตอบโต้แล้ว เทคโนโลยีปฏิวัติวงการมักล้มเหลว เพราะใช้งานไม่ได้แต่ล้มเหลว เพราะคุกคามระบบที่ฝังรากลึก มอเตอร์ที่ทำให้แบตเตอรี่ EV ขนาดใหญ่เป็นทางเลือกไม่ได้ท้าทาย แค่มาตรฐานทางวิศวกรรมเท่านั้น มันคุกคามรูปแบบธุรกิจทั้งหมดที่สร้างขึ้นบนเครือข่ายการชาร์จลิเธียม โคบอลต์และอิทธิพลของไอซ์มานานหลายทศวรรษ Koenigsegg ได้ก้าวข้ามเส้นแบ่งจากเครื่องอัดอะดรีนาลีน ระดับพรีเมียมสู่ผู้พลิกโฉมเทคโนโลยีระดับโลก ตอนนี้ Koenigsegg มีพลังที่จะสั่นคลอนเสาหลักของการขับเคลื่อน มีรายงานว่า Tesla ได้เริ่มโครงการมอเตอร์น้ำหนักเบาอีกครั้งเมื่อ 2 ปีก่อนแย้มว่าจะเลี่ยงการออกแบบที่ใช้แบตเตอรี่หนักๆ โดยสิ้นเชิงพอร์ตอาจยกเลิกแผนอัปเกรดแบตเตอรี่เทคเพื่อพิจารณาทบทวนระบบส่งกำลังใหม่ สสารมืดไม่ใช่แค่คู่แข่งแต่มันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาการดำรงอยู่ของมันผลักดันให้ไททันเคลื่อนที่ การแข่งขันไม่ได้มุ่งหวังแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้น หรือห้องเผาไหม้ที่หรูหราขึ้น แต่มุ่งหวังมอเตอร์ที่เล็กที่สุดเบาที่สุด และทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมา ระบบขับเคลื่อนที่เบา และประสิทธิภาพสูงอาจลดน้ำหนักรถได้หลายร้อยกิโลกรัม ขยายระยะทางได้โดยไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้น และช่วยให้การออกแบบที่เคยถูกมองว่าเป็นไปไม่ได้เกิดขึ้นได้ ความจริงกลับหน้าขันเสียจริงจากโรงรถเล็กๆของสวีเดนแบรนด์ที่สร้างขึ้นบนพื้นฐานความเร็วและความพิเศษเฉพาะตัว กลับกลายเป็นภัยคุกคามต่ออาณาจักรทั่วโลกด้วยสิ่งที่อันตรายยิ่งกว่าแรงม้า นั่นคือความสามารถในการปรับตัวอนาคตจะไม่ใช่แค่พลังงานไฟฟ้าหรือการเผาไหม้เพียงอย่างเดียว มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกระทัดรัดพอสำหรับไฮเปอร์คาร์ทรงพลังพอที่จะท้าทายเจ็ตอเนกประสงค์พอที่จะขับเคลื่อนทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปหาก Koenigsegg ประสบความสำเร็จเป้าหมายสุดท้ายจะไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้าหรือรถยนต์ไอที่ครองถนนอีกต่อไป มันจะเป็นสสารมืดไม่ใช่แค่ใต้ฝากระโปรงของรถที่เร็วที่สุดเท่านั้น แต่ยังอยู่ในท้องฟ้าและบนผืนน้ำอีกด้วย ซึ่งจะเขียนนิยามการเคลื่อนที่ใหม่ ก่อนที่ยักษ์ใหญ่จะตระหนักถึงสิ่งที่โจมตีพวกเขา